เพื่อนๆ วันนี้ ผมจะทำการใส่ปุ๋ย ให้ ต้นกล้วยไข่ของเรากัน แล้วก็ การค้ำยัน กล้วยไข่ที่ตกเครือที่สี่อุปกรณ์ก็มี ไม้ค้ำยันไม้ไผ่อย่างนั้น แล้วก็อันนี้ ของแม่บ้านใช้งานไม่ได้พังแล้ว ก็มาใช้ประโยชน์สำหรับเจาะ ให้ ปลายไม้ไผ่นี้ลงไปในหลุม เจาะนำลงไปก่อน แล้วนี่เชือกมัดอันนี้ก็สาย พีที่ วันก่อนผมซื้อมาแล้วก็ มันไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วไม่ได้ใช้แล้ว ก็มาใช้ทำเป็นแทนเชือก ฟางแทนถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนๆก็เก็บไว้นะอย่าทิ้งนะเพื่อนๆนะ เราไว้ใช้ประโยชน์ได้ใช้มัดของผมเนี่ยใช้ มัดติดกับ ต้นกล้วยกับไม้ค้ำยันได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เลย แล้วก็อันนี้เจาะสำหรับเจาะอันนี้ก็อุปกรณ์เผื่อ ทาง อาจจะ ขวางคือกีดกั้น ที่จะค้ำไม้ค้ำยันของเรานะเราก็ตัดออก อันนี้เจาะเผื่อว่า เจาะไม่ลง ก็ขุดเลย หรือก็ถากหญ้า ก็ได้ โอเค เดี๋ยวจะทำการใส่ปุ๋ยก่อน นี่นะเพื่อนๆนะ หนึ่งกำมือนะเพื่อน โรยรอบๆไปเลยนะเพื่อนนะ นี่ ใส่รอบๆเลย ใส่รอบๆไปเลยนะครับหนึ่งกำมือนะครับเดือนละหนึ่งครั้งต่อต้นนะเพื่อนนะ นี่ก็ผมใส่เดือนละครั้ง ใส่ไป หนึ่งกำมือหนึ่งกำมือ นี่นะครับใส่รอบๆเลย ง่ายๆครับเพื่อนๆนะกล้วยไข่นะดูแลง่ายนะ นี่ ใส่ไปเลย หนึ่งกำมือ เดือนละครั้ง นี่ ใส่ไปเลยเพื่อน หนึ่งกำมือ รอบๆ นี่ ครับใส่ง่ายๆแบบนี้นะเพื่อนนะ หนึ่งกำมือ โอเค เมื่อเราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้ว ทีนี้ผมจะแนะนำการค้ำยันกล้วยไข่ไม่ให้เอ็นเอียงหรือล้มได้ ในช่วงที่ตกเครือแล้วมาดูกัน นี่นะไม้สำหรับเจาะรู แล้วก็มาใกล้ๆเลยครับนี่ ครับ นี่ไม้ เรา ก็นี่เดี๋ยวก็ต้อง ดูนะว่าจะค้ำด้านไหนได้นะเพื่อนนะ นี่แบบนี้แบบนี้ตากล้องมาถ่ายตรงนี้เลยให้เพื่อนๆดู นี่มาทางนี้เห็นไหมนี่มานี่เลย นี่มานี่ ถ่ายดูไม้ไผ่อ้าว โอ้ ได้อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยดูนะครับการเสียบไม้ไผ่ระหว่าง ปลีกล้วยกับ ไม้ไผ่ของผมนะ ปลีกล้วยอยู่ทางด้านซ้ายมือนะไม้ไผ่จะอยู่ทางด้านขวา เอาทีนี้ ถ่ายมาถ่ายที่คนตากล้อง นี่นะประมาณนี้นะ หนึ่งคืบคืบกว่า นี่นะ เราก็ทำการเจาะหลุม อันนี้มันหมุนได้นะของแม่บ้านผมนะเนี่ยเขาทิ้งแล้วผมก็เลยเจอเลยเอามา ก็ทำการเจาะ ให้เป็นรูมันหมุนได้เพื่อนๆเนี่ยใช่ดีนะนี่เหมือนสว่านเลย มาดูใกล้ๆหน่อย ถ่ายใกล้ๆนะ ถ่ายดิช่วงหมุน ดูนะเพื่อนๆนะมันจะหมุนนะเพื่อนนะเห็นไหมพอมันหมุนแล้วเราก็ต้องใช้แรงอะไรมาก เห็นไหมเป็นเกลียว โอเค ได้ เรียบร้อย ทีนี้ก็เอาไม้เสียบเข้าไป เอาอีกหน่อย ไปลึกกว่าอีกนิดนึง นี่ครับเห็นไหมครับ นี่นะมันนี่ ต่อลงไหมครับมันจะหมุนติ้วติ้วเลย นี่ครับสะดวกง่ายนะของแม่บ้านนะเขาเรียกกันไม้อะไรอ่ะไม้ม็อบไม้ม็อบ ไม้ถูพื้นอ่ะ เอ้ย โอเค น่าจะได้แล้วรอบนี้ ก็ไม้ไผ่ใส่ไป กดลงไป ได้ แบบนี้อันนี้ เกะกะเอาออกได้เลย ลง ได้แล้วทีนี้ก็เราก็เอา เชือก มามัดไว้ นี่ผมจะทับ <coughs> ใช้เทป อันนี้ พันไว้ นี่ มาถ่ายของนี้ ก็มัด นี่นะเพื่อนนะ ให้ทำหลวมๆก่อน นี่ นี่ แบบนี้นะเพื่อนนะ เอาทีนี้ด้านบน เวลานี้เราต้องดึงนะเพื่อนนะ ดึงไม้ไผ่เข้าหาต้นกล้วยนะ นี่แบบนี้ นี่ดึงไปเลยเพื่อนเห็นไหม เห็นไหมครับตากล้องถ่ายใกล้ๆหน่อย นี่ดึง แบบนี้ แล้วก็มัดให้แน่น ข้างล่างด้วย นี่ครับดันไปแบบนี้นะ โอเคได้ โอเคเรียบร้อย เห็นครับมันจะไม่โยก ค้ำอยู่ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ พอเข้าสวนก็เหมือนเดิมนะหลายคลิปแล้วที่ผมทำ แล้วเราก็ต้องไปดู หน่อกล้วย แล้วก็ทางที่หมดอายุนะ มาดู นี่แบบนี้ ตัดเลย นี่นะเพื่อนๆนะ นี่รอยตัดเก่ายังมีอยู่ตัดเลย นี่ทางหมดอายุนี่แบบนี้ ดึงอันเล็กดึงได้เลยแล้วก็ตัด นี่ดึงอันเล็กได้เลย นี่ครับ นี่นะที่ทางที่ผมบอกว่าถ้าเรา ไม่ดึงออกมันจะค่อยๆแบบนี้นี่เพื่อนๆพอดีหลังเราก็ต้องเอาออกอยู่ดี แล้วก็ตัด นี่ อันนี้ก็เอาออกได้เลย ดึงตามต้นนี่แบบนี้ แล้วก็สับ โอเค นี่ครับทางกล้วย หมดอายุเราต้องเอาออก นี่นะครับนี่ ต้องเอาออกให้หมดนี่ทางนี้ทางนี้ นี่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  นี่หมดอายุดึงออกนี่นะครับอันเล็กแบบนี้เราก็ดึงออกได้เลยนะ นี่นี่แล้วก็สับสับสับ นี่นี่นะหมดอายุนี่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  ดึงออกเลยครับดึงไม่ออกก็ตัดนะตัดได้ แล้วก็ออกกล้วยเล็กๆนี้ นี่ ก็ผมเว้นไว้หน่อเดียวนะเพื่อนนะนี่เป็นหน่อนี้ไว้ อ่ะเดี๋ยวไปดูทางนู้นกัน หน่อเล็กๆนะนี่นี่นี่ขึ้นมาใหม่เราก็ต้องตัดนี่ ขึ้นมาใหม่แล้วก็ต้องตัดนี่ โอเคนะครับคลิปนี้ สาธิตการใส่ปุ๋ยแล้วก็การค้ำยันต้นกล้วยไข่ของเรา ต้อง ค้ำยันเพื่อ ป้องกันไม่ให้ต้นกล้วยเราล้ม หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกๆคน ขอขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผม เพื่อให้มีกำลังใจที่จะทำคลิป ต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สร้างจุดดีมีจุดเด่นเน้นจุดต่างสวัสดีครับ